ประเด็นต่อไปพาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์ต่างประเทศค่ะ กองทัพอิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ สังหารหัวหน้าฝ่ายการเงินของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงเทอาวีฟ ประเทศอิสราเอล ว่าพลเรือตรีดาเนียลฮาการี โฆษกกองทัพอิสราเอลกล่าวว่า ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศในซีเรีย ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาสามารถสังหารชายซึ่งทำหน้าที่ผู้นำหน่วย สี่สี่ศูนย์ศูนย์ ของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ซึ่งรับผิดชอบกิจการด้านการเงินทั้งหมดของกลุ่ม ผ่านการลำเลียงน้ำมันของอิหร่านผ่านซีเรีย เพื่อจำหน่ายในเลบานอนค่ะ ทั้งนี้นะคะพลเรือตรีฮาการีไม่ได้ให้ข้อมูลว่าชายคนดังกล่าวคือใคร แต่กล่าวว่าก่อนหน้านั้นหน่วย สี่สี่ศูนย์ศูนย์ อยู่ภายใต้การนำของนายโมฮัมหมัด จาฟาเคเซีย ซึ่งรู้จักกันด้วยฉายาซิกซาร่า ขณะที่องค์กรสังเกตการด้านมนุษยธรรมซีเรียรายงานว่าการโจมตีดังกล่าวของกองทัพอิสราเอล มุ่งเป้าไปที่ชายคนหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่ชาวซีเรีย ที่กำลังขับรถอยู่บนถนนสายหนึ่งในกรุงดามัสกัส เพื่อไปร่วมงานรำลึกถึงนายยายาซินวา ผู้นำสูงสุดฝ่ายการเมืองของกลุ่มฮามาส ซึ่งเสียชีวิตระหว่างการเผชิญหน้ากับทหารอิสราเอล ในฉนวนกาซาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ